ของเรา happy เหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิมคะ
ก็ยังโอเคอยู่ค่ะ
ในส่วนของความไว้เนื้อเชื่อใจล่ะคะ
ก่อนหน้านี้ที่มี
มันมีเท่าเดิมไหมคะนาตาลี
เรียกว่าให้เกียรติกันมากกว่าค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าช็อกเข้าโรงพยาบาลนี่จริงหรือเปล่าคะ
ไม่จริงจริงลีเข้าโรงพยาบาลก่อนหน้าข่าวออกค่ะ เป็นไม่เกี่ยวกับข่าวเลยค่ะ เป็นเขาเรียกว่าพวกธาตุแร่ธาตุที่ร่างกายต่ำมากค่ะ
จากที่ข่าวออกมาส่งผลกระทบอะไรกันละทางด้านจิตใจกับเราไหมคะพี่ลี
ก็คงไม่อยากให้มีข่าวแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ข่าวมันไม่มีใครอยากจะให้เป็นข่าวแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างปกติดีแล้วค่ะ
ได้มีการพูดคุยกันเรียบร้อยว่าจะไม่มีแบบนี้อีกใช่ไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็ happy ดีค่ะ
เหมือนเราให้อภัยพี่ฟลุ๊กหรือว่าไงครับหรือว่าเราไม่ถือสา
ก็ตอนนี้ทุกอย่างโอเคแล้วอะค่ะ
บางคนจะมองว่าตาลีใจกว้างมากเลย เป็นแม่น้ำจริงๆอะไรอย่างนี้
แหมก็ไม่ขนาดนั้น เรียกว่าทุกอย่างมีเหตุมีผลมากกว่าค่ะ
หลังจากการเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมีการตั้งกฎเกณฑ์อะไรให้
เขาให้คำมั่นสัญญาอะไรกับเราไหมคะ
ไหมคะ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าให้เกียรติกันและกันมากกว่าค่ะ ทุกอย่างมันไม่อยากไปบีบบังคับอะไรใครอยู่แล้วค่ะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ทุกอย่างก็ให้เวลาตัดสินดีกว่า
เขา